และมาแล้วค่ะ ที่อยู่ในมือมะเหมี่ยวนี้คือไอศครีมที่มีชื่อว่าบีโกหมอยนะคะ ก็คือไอศครีมอัญชันค่ะ รสชาตินุ่มละมุนอัญชันผสมกับน้ำกะทินะคะถ้าเป็นไอศครีมแล้วก็ราดด้วยถั่วดำค่ะ ราดน้ำกะทิ หอมมาก และที่สำคัญคุณขาเขาเสิร์ฟในกระทะทองเหลืองนะจ๊ะเพื่อเพิ่มคุณภาพแล้วก็อรรถรสรสชาติในการกินนะคะโกหมอยของที่นี่ค่ะ ที่นี่คือร้าน Torry's Ice cream เก่าแก่ ฉันก็ไม่ให้เธอมา อันนี้เป็นจานที่สองจ้ะ มันเป็นครัวซอง ราดน้ำผึ้ง อันนี้เป็นไอศครีม signature ของเขา กะทิผสมน้ำผึ้งจ้ะ มีเชอร์เบต คือในเนี้ยมันจะมีรสชาติที่หวาน หอมกรอบนอกนุ่มใน รวมกับถึงความละมุนของน้ำผึ้งด้วยค่ะ Let's try together.